อกหักรักดี คนมาแต่งที่ ตอนโลกเจ้า
ไปตลาดจ้า
ผู้หญิงคนแรก น้ำใจที่โน เปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำใจสุดโลร้องไห้ในห้อง น้ำตาไหลพังเต็มอกน้ำตาไหลพังเต็มอกเพราะเขาบ่สวยเขานั้นมันเบื่อเกิดมาจนบ่มีมองเสือคือสันดีรักของพี่ของนอนคุ้มคงของความรักมาเข้าให้จองไปได้แล้วสั่งคนตัวเก่งคนตัวยังเก่งใจหุ่นหุ่น เจอคนเด่นคนดีคงลืม
วันนี้เรากินกาแฟฟรี This right? Pumpkin spice. อันนี้กินฟรีนะคะ Pumpkin spice นานๆจะกินทีนะ จะกินเฉพาะเวลาออกมาข้างนอกแค่นั้น Pumpkin หมากนัดหน่วยละร้อย หนึ่งร้อยบาท หน่วยหนึ่ง เทียนกันไหมคะ Thanksgiving สวยดี อันนี้สามสิบเอ็ด อันนี้พันหนึ่ง อันน้อยๆนี่พันหนึ่ง โอ้ย What the ลูกโป่งแตก <laughs> สวยอันนี้แปดสามยี่สิบสี่ สองพันสี่ เป็นช่อก็มี เป็นช่อก็ เอ่อ สามร้อย สี่ร้อย <laughs> บานแล้วจะเป็นแบบนี้เหรอ เสร็จแล้วจ้า วันนี้ซื้อของเสร็จแล้ว วันนี้ซื้อของหมดเท่าไหร่ อ๋อ อันนั้นบิลของ Costco มันหล่น อ๋อ ใส่ Costco มาด้วยนะ หยุดหยุด ซื้อของอยู่ Safeway หมดไปแปด แปดสิบเอ็ด แปดสิบสองเหรียญ ก็ประมาณสามพัน ขนของขึ้นรถกันจ้า มาตลาด
ของขวัญให้กับคนซึ่งก็อยู่ในเครือข่ายของคุณธนาธรด้วยนะครับโดยที่เมื่อวานก็เป็นของขวัญก็เรียกว่ามาเป็นชุดเป็นชุดใหญ่ของขวัญล็อตใหญ่นั่นคือการออกหมายเรียกใน
ตลาดมาจ้า
คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองสำหรับแกนนำม็อบสิบสองคนนะครับเอ่ยชื่อมาก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนายเพนกวิน
ตลาดมา ตลาดมาซื้อของมาทำเอ่อ Thanksgiving
นะครับน้องรุ้งเนี่ยน้องรุ้งก็ บี บี ซี ก็ได้
วันขอบคุณพระเจ้า
กลายเป็น
วันกินไก่งวง
สตรีซึ่งมีหน้า
ก็เลยซื้อดอกไม้มาด้วย
ยกย่องเคารพนับถือแหม บี บี ซี ทำไปได้นะครับอ่ะ มีใครอีกครับมีนายไม้
ซื้อมาสอง
ภานุพงศ์ มีนายอานนท์นำพา
อันนี้เอามาตกแต่งเอง
มีน้องไม้
อันนี้ห้า
ภัทราวลี
หกหกดอลลาร์ เออร้อยแปด
มีนายชนินมี จุฑาทิพย์สิริขันธ์
ตัวนี้อันนี้สิบสาม
หรือโตโต้อันนี้กาดนะครับ
สิบสองจุดเก้าเก้าก็สิบสามอ่ะเนาะ
แล้วก็มีนายทัพเทพปลดแอกมีอัธพลบัวผันหรือคนนี้ที่เรียกตัวเองว่าครูใหญ่แล้วเมื่อวานไปพูดคำซึ่งอุบาทมากนะครับก็น่าจะโดนอีกหลายคดีตามมานายชูเกียรติแสงวง และก็สุดท้ายเป็นอดีตกาดเสื้อแดงนายสมบัติทองย้อยโดนร่วมกับเขาด้วยเป็นสิบสองคนมากกว่าสิบสองคดีนะครับจะเป็นสิบสองคนในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองบางคนก็โดนเข้าไปหลายคดีนะครับส่วน ที่มีได้รับของขวัญพิเศษเพิ่มอาจจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นแพ็กเกจแถมให้กับเครือข่ายของคุณธนาธรด้วยก็คือเมื่อวานนายโตโต้กับนางสาวจุฑาทิพย์ก็ถูกดำเนินคดีถูกจับมาไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนั่นคือการมอบของขวัญแล้ววันนี้ครับแหมที่สำนักงานทรัพย์สินอยากจะรบกวนคุณธนาธรผ่านไปสักนิดหนึ่งแถวนั้นก็จะมีคนซึ่งกำลังที่จะมารออวยพรวันเกิดให้คุณธนาธรอยู่เยอะแยะมากมายเหมือนกันเข้าใจว่ามีประมาณสามสิบเก้ากองร้อยมี
อืม สวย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 
จำนวนเนี่ยอยู่ประมาณหลายพันคนนะครับ
อืม
อยากจะอวยพรวันเกิดให้คุณธนาธรว่างๆรบกวนนะครับ
อื ม
แวะไปแถวนั้นสักนิดหนึ่งนะครับ มีคนยินอยากจะแสดงความยินดีกับคุณธนาธรเยอะอ่ะมีใครบ้างไหมครับอ๋อใช่ครับเมื่อวานเป็นการอวยพรวันเกิดล่วงหน้าสำหรับคุณธนาธรครับ ถือว่าเป็นการจัดใหญ่ชุดใหญ่มาแบบไฟกระพริบ คือท่าน
สวยๆเลย
รัฐมนตรี ถาวรเสนเนียมจัดผมพูดไปแล้วในคลิปนะครับ รายละเอียดไม่พูดซ้ำแต่คุณถาวร birthday คุณธนาธรด้วยการแถลงแล้วก็แสดงหลักฐานว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการบงการม็อบที่เกิดขึ้นนี้
อันนี้เขาพ่นสีนะคะเนี่ยพ่นเป็นสีทอง
ทำให้เมื่อวานที่สน.ทุ่งสองห้องคุณธนาธรซึ่งไปรับทราบข้อกล่าวหา เมื่อถูกนักข่าวถามก็จะไม่ตอบก็ไม่ได้นะครับ ถึงก็ออกมาบอกว่าตนเองและคณะก้าวหน้าไม่ได้อยู่เบื้องหลังการชุมนุม
สิบสามกับ
เพียงแต่มีความต้องการเหมือนกัน คือต้องการให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยและก้าว
สิบสามกับหกก็เป็นสิบเก้าเนาะเออ
หน้าเท่าทัน
ช่อนี้ก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณหกร้อยนะจ๊ะ
โลกนี่ พูด ปฏิเสธว่าไม่ได้อยู่เบื้องหลังม็อบเป็นการพูด
หกร้อยบาท
ผมจำไม่ได้ว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว แต่ทุกครั้งที่คนไปถามก็พูดแบบนี้ทุกที
งามงามงามมักมักมัก
แต่ทุกครั้งที่คนไปเห็นก็เที่ยวไปแอบซุ่มโป่งอยู่ใกล้ๆเวลามีม็อบชุมนุมในหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันสำหรับคุณธนาธร ทีนี้ประเด็นครับคุณถาวร happy birthday ล่วงหน้ากับคุณธนาธรไป วันนี้ครับท่านผู้ชม ป๋าเปลวสีเงินก็
ข่อยซื้อมา
มี happy birthday คุณธนาธรเหมือนกันโดยที่
ข่อยซื้อมาเพิ่ม นี่ อันนี้ซื้อมาเพิ่ม
ตะกี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่าธนาธรบอกว่าไม่ได้อยู่เบื้องหลังม็อบแต่ป๋าเปลวเนี่ยถือว่าเป็นระดับ
สิบสามกับ
ปรมาจารย์ของวงการสื่อสารมวลชนอีกท่านหนึ่ง
หกนะก็เป็นสิบเก้า
ชี้โพรงให้กระรอกอย่างพวกผมเนี่ยได้เห็นว่าแหมคุณธนาธรคุณยังมาพูดว่าคุณไม่ได้อยู่เบื้องหลังม็อบ
ซื้อมาเพิ่ม
แต่คุณรู้หรือไม่ว่าขนาดป๋าเปลวบอกแบบนี้นะครับว่าป๋าเปลวเนี่ยไม่ใช่นักกฎหมาย พูดจากความรู้สึกก็เหมือนผมก็เหมือนท่านผู้ชมไล่เรียงจากความรู้สึกซึ่งเราอ่านข้อมูลแล้วก็ปฏิปต่อป๋าเปลวบอกว่า
ฟังข่าวไปนะ
เขาเองก็พูดจากความรู้สึกตอบสนองไม่มีหลักให้ยึดถือแต่เมื่อวานถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยคมนาคมประชาธิปัตย์พูดมีหลักเพราะเป็นนักกฎหมายนี่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม
อันนี้ยาวไปหรือเปล่า ถ้ายาวไปจะตัดออก ยาวไปจะได้ตัดออก
ซึ่งถือว่าป๋าเปลวได้ birthday คุณธนาธร birthday ยังไงครับเปลวสีเงินยกข้อความซึ่งดูแล้วธนาธรท่าทางจะนิ่งหรือบ่ายเบี่ยงไป
โอ้ยสวยเอาอันนี้มาเพิ่มแล้วก็สวยดีเนาะ
เป็นตำแหน่ง dealer นะฮะอ่ะ
ปลาดอกไม้ค่ะ
เอางี้ดีกว่าผมถามหน่อยคุณไปรู้จักได้ยังไงกับไลฟ์โค้ชท่านนี้แล้วก็โครงการนี้โครงการที่ชื่ออะไรจักรวาลเหรอสโลแกนที่ว่าจักรวาลอะไรนะ
สวยจัดเสร็จแล้วก็สวยมีความสุข นะ
จะ
เอ่อ
ฟังข่าวอันนี้ไปพร้อมจ้า
เหมือนจักรวาลเหนือมนุษย์อะไรพวกเนี้ย
ตลกหลายจ้า
จักรยานจักรจักจักรวาลโทษจักรวาลเหนือมนุษย์อันนี้เมื่อกี้ไม่ได้มุกนะ
ข่าว ข่าวอันหลอกลวงนะจ้าโอ้
พูดผิดจริงๆ จักรวาลเหนือมนุษย์
ย จักรวาลเหนือมนุษย์
อ่า แล้วยังไงคุณคุณไปรู้จักเขาได้ยังไงฮะ
คือมีคนส่งคลิปมาให้เราดูอย่างเงี้ยค่ะ
กำลังจะเฮ็ดอัน
อืม
ตอนแรกก็คือเป็นคลิปที่สอนให้เรารู้จักขอบคุณตัวเองเหมือนที่ที่มีข่าวกันไป
อันนั้นให้ลูกพร้อม mac mac and cheese ต้มน้ำอยู่
ที่ว่าออกข่าวมาสักครู่ให้บอกรักขอบคุณอะไรอย่างนั้น
ยังไงบ้าง นะ
Oh my god ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าตื่นนอนขึ้นมาให้เราบอกรักตัวเองขอบคุณตัวเองอะไรพวกเนี้ยค่ะให้เราคิดดีคิดบวก
อืม
โอ้ย ตลก
ครับ
เอ่อคิดแต่สิ่งที่ตัวเองอยากได้
คือแรกๆคุณคุณเปิดฟังก่อน
ใช่ค่ะเปิดฟังวัน
คุณเปิดฟังเปิดฟัง
นี่จ้าลูกอยากกิน mac and cheese
ละคลิปวันละคลิปยี่สิบ เอ็ดวัน
อ่ายี่สิบเอ็ดวันนะฮะก็คือเป็น
ค่ะ
บ่ายสามโมงแล้ว วันนี้บอสจะไปเอ่อเอ่องาน Thanksgiving ให้แม่ทำแมคโครนีชีสให้ อืมเพราะว่าพรุ่งนี้บ้านเราไง วันนี้จะไปปาร์ตี้กับเพื่อนเขาก่อน พรุ่งนี้บ้านเรามีไง ก็เลยเขาต้องไปวันนี้ ให้ดูใบไม้ร่วง สวยชอบแค่นั้นแหละ กำลังได้ที่กำลังได้ที่อืมกินกับอันนี้ ไข่เป็ดนี่นะอันนี้ก็ต้มจืดเต้าหู้ Oh my god คนคนคน มาจ้า มาจ้า ราดซอสราดซอส Oh my god ซอสมะขามเปียกนะจ๊ะ
Hey, what's going on?
Oh my god ก็ใส่นี้ลงไปจ้า อันนี้ก็หอม หอมแดงเจียว Oh my god.
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เอ่อวันนี้จะมาบอกนะคะวิธีการ ที่ทำให้ขนมปังมันไม่มันขนมปังที่แข็ง
I'm a virus.
แข็งแล้วแบบเราซื้อมาแล้วเรากินไม่ทันไง
Everything I touch,
เออ แล้วมันแข็งใช่ไหม
everything
ทีนี้เราก็เออจะทำยังไงดีเพราะว่าถ้าเราเอาไปอบทำเป็นขนมปังกระเทียมมันก็ จะแข็งโป๊กเลยนะคะ เราก็ทำแบบนี้ค่ะ
Lost everyone that ever met
เราก็เอา อ่าตีไข่เอาไข่มาก่อนแล้วก็หั่นหั่นหั่นแบบนี้นะคะ
You haven't lost me. Yeah, you still don't hear anyway.
แล้วก็
Shouldn't you be out writing
เราก็ตีไข่แล้วเราก็เอาไปชุบในไข่ก่อนค่ะ
Yeah, I guess I deserve that.
คล้ายๆ กับ French toast อะ เออ
You're not the only one who's had their head up their you-know-what lately.
พอ ชุบในไข่เสร็จแล้ว
You were trying so hard to change, I
เราก็เอาไป อบ
did everything I could not to.
เหมือน garlic bread
I lost sight of what's really
เอ่อเราก็เปิดเอ่อ
being imaginary
สเปรย์ก่อนนะคะ สเปรย์ตัวนี้ก่อน แล้วเราก็ เปิดเอ่อสี่ร้อยยี่สิบห้า นะคะ สี่ร้อยยี่สิบห้า องศา นี่เขากินเหลือเนาะ เพราะว่าทำทำแถวหนึ่งเลยทำเยอะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็
Well, I gotta look for the both of us.
เอ่อ สามสิบนาที
Good.
นะคะ
I gotta find help, Nick.
มันก็จะ ได้แบบนุ่ม
You do that.
นุ่มออกมาเลย
I'll be back, I promise. But first,
คือจะ ช่วยไม่ให้
I gotta make Jackrabbit parole.
มันแข็ง มันจะมันจะคล้ายๆกับเอ่อ garlic bread เอ่อของเท็กซัส ที่มันเป็นเป็นกล่องอะที่เราไปซื้อมามันจะเป็นกล่องใช่ไหมอืม อันนี้พอเราเอ่อ ชุบไข่แล้วเราเอามาแช่ไว้ในไข่แล้วเราก็เอาไปอบก่อนนะคะ สักห้านาที นะ อย่าลืมฉีดสเปรย์นะตรงเอ่อ เอ่อคุกกี้ชีสของเราเนี่ยฉีดสเปรย์ก่อน อบสักห้านาทีเสร็จแล้วเราก็กลับด้าน แล้วเราก็ออกมา เอาออกมาแล้วก็เอามาทา garlic bread ของ เอ่อเอาออกมาแล้วก็มาทาเอ่อ เนย เนยที่เราทำไว้แล้วนะคะ เนยกับกระเทียมนะคะ ทา
All the way down here.
เหมือนเราทำขนมปังกระเทียมนะคะ ทาข้างหน้าแล้วเราก็ โรยชีสที่เราชอบลงไปข้างหน้านะคะเราก็ไปอบ นะคะ อบปกติเลยอบ สี่ร้อยยี่สิบห้า ก็ประมาณ แต่อันนี้ก็จะนานหน่อยเนาะเออก็ไม่ปกติ <laughs> ปกติจะอบแค่เอ่อสิบ สิบสองถึงสิบห้านาที แต่ตัวนี้เราก็ต้องอบให้ไข่มันสุกก่อนนะเนาะอืม นั่นแหละ ก็ จะออกมาจะได้แบบนี้สรุปแล้วผ่าน ถ้าอย่างนั้นก็ไม่รู้จะกินยังไง กินไม่ทันแข็งแล้วก็ทิ้งเสียดายเนาะ